ถ้าคนมีความคิดนะมันก็ต้องมีความรู้สึกมั่งว่าเฮ้ย การเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง Morning เพื่อนๆตอนนี้มาแต่เช้าหน่อยก็เลยมีเวลามานั่งคุยก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ คนที่เคยเป็นนายจ้างเขามาก่อนแล้วกลายมาเป็นลูกจ้างเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคือว่าเดี๋ยวจะเริ่มต้นก่อนสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องมาเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนก็คือเจ้าของเข้ามาคือพี่น้องคู่เนี่ยเข้ามาทำงานตั้งแต่เด็กแล้วรับช่วงมาจากพ่อความจริงมัน3คนแต่ทีนี้คนเล็กอ่ะเขาซื้อออกไปเพราะว่าคนเล็กไม่ถูกคนโต
ที่ของ
เขาก็เลยให้ซื้อออกไปเสร็จแล้ว เขาก็มาบริหารเขาก็มาทำกันนี่แหละแต่บริหารไม่เป็นคือไม่มีความรู้เกี่ยวกับการ ทำบริษัทอ่ะคือเขามีอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับการ ของพวกของที่เขาขายเขาอาจจะมีความรู้แต่ว่าการบริหารบริษัทนี่เขาไม่มีอะไรเลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเงินไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือ เขาจะเอาการขายอย่างเดียวพอเขาขายบริษัทไปแล้วเขาต้องทำสัญญาว่าเขาจะต้องทำงานอยู่อีก1ปีหรือถึง2ปีอย่างน้อยๆ1ปีต้องทำงานอยู่ที่เดิมก่อนเพราะว่าเพื่ออะไรเพื่อเจ้าของใหม่จะได้เอาผู้จัดการมาเรียนรู้กับ
แต่ทีนี้
สองคนเนี่ยสองคนพี่น้องก็ตอนนี้ก็กลายมาเป็นลูกจ้างมีความเท่าเทียมเสมอกับเราสถานะของเขาก็เป็นลูกจ้าง
ไม่
เหมือนกับเราเขาจะมาว่าอะไรเราไม่ได้แล้วแต่ทีนี้ตลก <laughs> ตลกอะไรรู้ไหม คือ ขำจะตายคือเจ้าของใหม่เขาต้องการ report ต้องมีส่งไอ้พวกเอกสารตลอดเวลาใช่ไหมเมื่อสิ่งทุกอย่างจะต้องดึงไปจากส่วนการเงินไม่ว่าจะเป็นรายได้รายรับต้องการซื้อของเท่าไหร่อะไรจะต้องมาดึงจากการเงินใช่ไหม
ทุก ไม่
เขาทำไม่เป็นกันเพราะเขาไม่เคยทำใช่ไหมทีนี้เขาต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับพวกนี้ พี่สองคนพี่น้องเขาต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้คือต้องรายงานไปกับเจ้าของใหม่อะไรพวกนี้ต้องมาเอาตัวเลขจากในระบบไปคือพี่สาวมันแบบว่ามันไงอะ
จะต้องทำ
มันไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมันก็ไม่เคยทำเองมาก่อนเลยเมื่อก่อนจะทำอะไรก็เธอทำให้ฉันหน่อยสิเธอดึงไอ้นี้ให้ฉันหน่อยสิเธอดึงให้ฉันหน่อยต่อยเนี่ยทีนี้มันไม่ใช่หน้าที่เราแล้วเนี่ยใช่ไหมเขาก็ต้องทำเองแต่ที่เขาทำไม่เป็นเสร็จแล้วเขาก็ส่งรายงานคือ ก๊อปปี้รายงานก๊อปปี้ทุกเดือนเหมือนกันหมดทุกเดือน <laughs> เจ้าของใหม่ก็เธออันนี้มันไม่ใช่นะทำไมล่ะไอ้ ตัวเลขมันเหมือนกับทุกเดือนมันจะเป็นไปได้เหรอเขาไม่เคยทำอะไรพวกนี้เลยไงพอถูกบังคับไปทำก็ตอนนี้ก็คงจะรู้แล้วล่ะแล้วที่ความกดดันไงว่า
โดน
จะต้องทำทุกอย่างที่เขาเรียกร้องมาไงคือเป็นเหมือนกับมีเจ้านายสั่งงานมาให้ทำอะไรก็ต้องทำแล้วก็ต้องมีทีม meeting ทุกอาทิตย์ต้องเขาต้องการอะไรก็ต้องมาหามาให้เขาต้องทำมาให้เขาอะไรประเภทเราก็เลยถามเราก็บอกเลยถามเป็นไงมีความรู้สึกเป็นยังไงมั่ง รู้ไหมว่ารู้แล้วใช่ไหมว่าการเป็นลูกจ้างเนี่ยมีความรู้สึกยังไง หน้าเงียบกริบไปแบบว่าเงียบกริบเลยอะตอนนี้ก็คงรู้แล้วว่าการเป็น การเป็นลูกจ้างอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะทุกอย่างจะต้องแล้วแต่อารมณ์เจ้านายว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยอย่างเนี้ยอย่างบริษัทที่เราทำอยู่เมื่อก่อนที่เขาเป็นเจ้าของอยู่อุ้ยมันโลเลพี่สาวมันตัวแสบมันไม่เคยรับผิดชอบอะไรสักอย่างมันทำผิดมันก็โยนให้คนอื่น เรานี่โดนประจำจนเดี๋ยวนี้ต้องให้เขียนมาเลยเขียนเอกสารมาจะให้ทำอะไรแล้วเขียนเราต้องเซ็นมาด้วยแล้วเราต้องเก็บด้วยเพราะว่าเรื่องเนี้ยคือเขาบอกเอาทำไปอย่างนี้เนี่ยเราก็ทำตามแล้วมันผิดเพราะเขาคิดผิดมาก่อนพี่คือเขาไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเขาบอกว่าทำไป
หลายหนละ
เราบอกเราก็เตือนแล้วเราก็แย้งแล้วใช่ไหมเขาบอกทำไปอย่างเงี้ยเอาเราก็ทำตามพ่อเวลาทำผิดมันมาโยนใส่เราว่าเราทำผิดแล้วตอนหลังเราบอก เธอจะให้ฉันทำอะไรสั่งให้ฉันทำอะไรเธอต้องเขียนมานะแล้วเธอต้องเซ็นมาด้วยฉันจะไม่ยอมรับผิดชอบเพราะว่าเธอทุกครั้งที่เธอทำผิดเธอจะโยนความผิดให้ฉันเพราะตอนนี้เขาก็คงรู้แล้วอะ ความเป็นลูกจ้างนะมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะต้องถูกกดดันยังไงถ้าเกิดว่ามีเจ้านายดีๆนะโอเคก็ดีไปอย่างหนึ่งคือเจ้านายดูแลอะไรเงี้ยก็ดีไปอย่าง แต่ถ้าไม่มีเจ้านายคนไหนดูแลถ้าเราไม่แข็งแกร่งจริงๆนะจะอยู่ไม่ได้จริงแล้วมันทำแบบพอตอนนี้พอเรามาคิดได้เฮ้ยเราทนมาได้ตั้งนานนะก็คิดว่าเอ้ย
ได้
มันก็ดีใจที่เราไปอยู่แบบอยู่ให้มันขวางๆมันอย่างนั้นแหละ <laughs> อยู่ขวางโลกออกนอกเรื่องเลยทุกคนทีนี้พวกเขารู้แล้วใช่ไหมว่าไอ้การเป็นลูกจ้างเนี่ย มีความรู้สึกเป็นยังไงมันถูกกดดันแบบไหนแล้วจะต้องทำแบบที่นายจ้างเขาสั่งมา
เราก็ต้องทำแบบ
ไม่อยากจะทำก็ต้องทำ บางครั้งเห็นผิดเห็นอะไรไม่ที่เราเห็นแล้วเราอยากจะเตือนก็เตือนไม่ได้เพราะว่า นายจ้างถูกทุกอย่างนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าการเป็นลูกจ้างเนี่ย มันมีความรู้สึกเป็นยังไงแล้วยิ่งมาจากการเป็นนายจ้าง แล้วมาเป็นลูกจ้างเขาถึงเขาอาจจะ
ว่า
ทำแค่ระยะหนึ่งปีหนึ่งหรือ2 ปีอะไรประเภทนี้ที่เขาทำสัญญากับเจ้าของใหม่ไว้นะ แต่เขาเคยเป็นเจ้าของมาก่อนแล้วตอนนี้มาโดนกดดันให้ทำสิ่งที่ตนเองอาจจะไม่รู้หรืออาจจะไม่อยากจะทำถ้าคนมีความคิดนะมันก็ต้องมีความรู้สึกมั่งว่าเฮ้ย การเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
การเป็น
ลูกจ้างนี่ไม่ใช่เป็นง่ายๆนะสำหรับคนที่เป็นนายจ้างนะแล้วการมาเป็นลูกจ้างนี่เคยนะเคยเป็นแบบโอ้ยมีลูกจ้างมาทำให้ตลอดเวลามีทำอะไรผิดก็มีลูกจ้างมาแก้ให้ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม นั่นแหละเป็นยังไงล่ะตอนเนี้ย ก็อยากจะสมน้ำหน้า <laughs> เพื่อนๆว่ายังไงเพื่อนๆว่าร้ายไหมเพราะถ้าเราจะสมน้ำหน้าเขาเนี่ย <laughs> ต้องหัวเราะหน่อย <laughs> นั่นแหละความสุขเล็กน้อยทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้ทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย